เดินเดินไปอัดวิดีโอเอาวันนี้นะครับเราเดินมาที่โรเยนการ์เด้นนะครับ เดี๋ยวให้น้องไปยืนแถวๆนู้นนะครับ ดูยืนดูครับ <laughs> ดูครับผีครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปทางนู้นครับ เดี๋ยวน้องให้น้องมาอยู่ตรงนี้ สวยครับสวยครับ เดินมานี้ครับนิดนึง ตอนนี้ครับเดิน มันไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไร ดูดีครับ <laughs>
ว่าแล้ว
รถมานี่รถมานี่ ดูลงศพไม่มีเฉย มีอะไรครับ
พี่เอาไปคอย
จบการรายงานแค่นี้ครับขอบคุณครับ